พ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวสิ่งเก่าสิ่งเคยสาวลาวน่ะก็ขอขอบพระคุณแม่ปองและสาวหลาเนาะมื้อนี้แม่ปองกับสาวหลามาเลี้ยงหมูกระทะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้ก็สาวลาวสิมาขอขอบพระคุณเจ้าภาพใหญ่ใจดีจากสหรัฐอเมริกาเนาะเจ้าภาพใหญ่มาที่มาเป็นเจ้าภาพยอดโซฟาเก้ายอดอยู่บ้านนาโมงเนาะพี่น้องก็ในมื้อนี้เพิ่นก็ได้ส่งปัจจุปัจจัยที่มาเป็นเจ้าภาพ เจ้าศรัทธาเป็นเจ้าภาพยอดโซฟาหอแจกบ้านนาโมงเนาะรวมทั้งหมดก็เก้ายอดเด้อพี่น้องก็สาวลาวได้รับแล้วเนาะตอนนี้ก็คือที่เงินที่เพิ่นส่งมานั่นก็ก็มีหลายหลายบ่อนหลายหม่องหลายบ่อนที่เอาให้เนาะก็สาวลาวสิได้อ่านให้ฟังเนาะพี่น้องแต่รวมทั้งหมดก็เจ้าภาพยอดโซฟาที่ส่งมานี่ก็คือเป็นครอบครัวของที่ป้าเพิ่นอยู่สหรัฐอเมริกาและญาติๆเพิ่นเนาะก็รวมทั้งหมดก็เจ็ดหมื่นหกพันแปดแปดร้อยบาทเนาะก็คือสองพันสามนั่นเพิ่นให้สะเดาะเคราะห์เนาะแล้วก็หนึ่งพันบาทนะให้แม่ลิ้นเนาะให้แม่ใหญ่อ้วนเฮานี่แหละเนาะพี่น้องแล้วก็หนึ่งพันบาทนะให้แม่เล่ให้แม่เล่น้องจอยนี่แหละเนาะพี่น้องห้าร้อยบาทนะให้สาวละอองกับบ่าวไว้เนาะห้าร้อยห้าร้อยบาทอีกให้แม่เฒ่าตั้นเนาะให้แม่เฒ่าตั้นให้ไปซื้อหมักพริกแป้งนัวให้เพิ่นเพิ่นว่าหาจำนวนห้าร้อยบาทนี่ให้ไปซื้อของอยู่ของกินหรือว่าหมักพริกแป้งนัวมาให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นไปไสมาไสก็ยากป้าเพิ่นบอกแบบนี้ แล้วก็สองพันบาทนี่คือให้เฒ่าโบ้เนาะลูกของแม่แบ่อยู่ในบ้านน้ำมุงนี่แหละเนาะพี่น้องผู้เพิ่นที่เป็นบ้าบ้าลมสักหมูหั่นแหละเนาะพี่น้องก็คือสามพันบาทนี่เอาไปถวายเป็นเจ้าภาพยอดโซฟาอยู่ อยู่ทางนาคงไผ่เนาะพี่น้องอยู่วัดญาจอยเนาะก็คือเหลือจากหันเนาะคือยอดโซฟาก็หกหมื่นสามพันเนาะพี่น้องก็เหลือจากนั้นก็คือเพิ่นให้เป็นค่าน้ำเมือกน้ำมันให้ชาวลาวเนาะพี่น้องก็ขอขอบพระคุณแม่ป้าหลายๆเด้อที่อุปถัมภ์ค้ำชูและเบิ่งแยงสาวลาวมาโดยตลอด และมาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธายอดโซฟาให้บ้านนาโมงเฮาเนาะก็สาวลาวใน ที่ว่าขอเป็นตัวแทนชาวบ้านนาโมงซะเนาะก็ขอขอบพระคุณแม่ป้าหลายๆที่มาอุปถัมภ์ค้ำชูแล้วก็มาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาให้สาวลาวก็ดีใจหลายๆที่แม่ป้าเพิ่นมาเป็นเจ้าภาพให้เนาะเดี๋ยวเราสิได้มอบเงินให้แม่ใหญ่เลยเนาะแม่ใหญ่เราก็จักอยู่ไส <laughs> มาแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ก็ยับเข้ามายับเข้ามาแม่ใหญ่ <laughs> ยับเข้ามาแม่ใหญ่ก็เคี้ยวหมากกระตุ้ยกระตุ้ยอยู่พี่น้อง <laughs> เบิ่งเราสิหาให้ก่อนเนาะพี่น้อง เงินในจำนวนนี้ก็มาฮอดจอดถึงเลยเด้อแม่ป้าเด้อก็คือสิเอาให้แม่ใหญ่ก็หนึ่งพันแม่ใหญ่เอาอวยพรป้าแหน่
เด้อให้อยู่ดีไม่แห้งอ้ำ
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่อ้วนก็เคี้ยวหมากกระตุ้ยกระตุ้ยอยู่พี่น้องเอ้ย
ให้อยู่ดีไม่แห้งให้สุขภาพแข็งแรงพบการงานเด้อขอขอบใจหลายๆร่ำรวยร่ำรวยเด้
ร่ำรวยร่ำรวยไอ้ซอนก็ขอให้เซาไวๆเนาะไอ้ซอนก็ขอให้หายป่วยไวๆเด้อ
อ ปรารถนายังให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อลูกเด้ออืม
สาธุนำแม่ใหญ่เนาะพี่น้องตอนนี้
สภาพเนาะพี่น้อง
น้องจอยก็สบายดีน้องจอย
สบายดีเนาะทุกคนโอ้งามอยู่เด้อ
น้องจอยน้องจอยมาเป็นตัวแทนแม่เล่เด้อแม่ป้าเพราะว่าแม่เล่เพิ่นนอนนา
เอา
นี่
บ่แม่นของเฮาติ
บ่
เอาแนวนี้แนวนี้มันก็บ่ได้แหละ
เทื่อหน้าป้าว่า ของเจ้าไว้เทื่อหน้า
ตัวนี้ของแม่แล้วอ่ะ
แม่นตัวนี้
อ่า ตัวนี้ของแม่เล่เนาะน้องจอยก็มาหับแทนแม่เล่เด้อแม่ป้าเด้อขอให้แม่
แม่แม่เล่นอนนา
แม่เล่นอนหน้ามื้อนี้มื้ออื่นก็มานอนบ้านคือเก่าแหละเนาะผม
แม่น
อันนั้นก็คือ
มามาเปลี่ยนไปเปลี่ยนบ่าวไว้กับสาวอ้องเพิ่นเข้ามายามเนาะ
แม่ชุบเฮา อืมก็คือกะขอบใจแม่ป้าหลายๆเด้อขอให้แม่ป้าสุขภาพแข็งแรงเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวบ่แล้วจังให้แม่แลขอบคุณนำหลังเนาะ <laughs> เดี๋ยวน้องจอย
ให้แม่แลขอบคุณอีกเทื่อเนาะ
เดี๋ยวน้องจอยออกไปฮอดหน้าจังอันนั้นให้น้องจอยให้แม่แลขอบคุณเนาะพี่น้อง
เออถือว่าเบิดแม่นบ่
อ้าว เบิดแล้ว
บ่ตกลงแล้วให้แม่แลอวยพรเนาะ
เออ
โอเค พี่น้องแสดงบ่แม่นของน้องจอยโอเค
เออ
พี่น้อง
บาดนี้ก็บ่าวไว้กับสาวละอ้องเนาะพี่น้องห้าร้อย
เอาค่ะ เอาเฮาสิถอยให้
แม่ใหญ่ก็หนึ่งพันแม่แรกก็หนึ่งพันบ่าวไว้กับสาวละอ้องก็ห้าร้อยเนาะบ่าวไว้สิมาเป็นตัวแทนสาวละอ้อง
อืม เออ
<laughs> ละอ้อง
<laughs>
อืม
สบายดี
ดีอะบ่
อ้าวบ่าวไว้ขอบคุณแม่ป้าเพิ่น
ขอขอบคุณแม่ป้าเด้อเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเนาะมีแต่ความสุขความเจริญสิได้ใครมานี่ยังก็ขอให้ทางลูกผู้คืนเนาะก็ขอให้ดีมีแรงเด้อเนาะบ่ไว้ก็บ่อันนั้นเว้าบ่เป็นเนาะ
เอาบ่าวไว้ว่าบ่เป็นขนาดของบ่าวไว้บ่าวไว้ยังว่าบ่เป็นนะพี่น้อง
ว่าบ่เป็นล่ะ อันอันนี้ของแม่เฒ่าตั้นนั่นเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดไปขีบหน้าเนาะเพราะว่าแม่เฒ่าตั้นนี่สิในจำนวนห้าร้อยนี่สิให้น้องจ้อยไปซื้อเครื่องเครื่องอันนั้นแป้งนัวมักพริกแป้งเกลืออิหยังแล้วก็ซื้อแนวแนวกินมาให้เลาแซ่บๆจักมื้อ
อ๋อ เราเรากินยังไง
จาก
<laughs> เพราะว่ามื้อนี้นะน้องจอย
เรา เรากินปลานิลบ่ได้เรากินปลาดุกบ่ได้เรากินอาหารทะเลบ่ได้ส่ง
อ่ะ กินหมูบ่ได้
กินหมูก็บ่ได้
กินได้แต่ไก่
กบ
กับกบ
ได้กินแต่กบพี่น้องเอ้ย
กบกับไก่กินได้แม่นบ่ซะ
กินเป็ดไก่ก็บ่ได้กิน
ซื้อมาม่าแล้วเนาะ
เราเอาเอาเป็นมาม่าปลากระป๋องซะ
อ๋อ
เออเอาเป็นมาม่าปลากระป๋องแล้วก็เครื่องแห้งแล้วบักพริกแป้งนัวเนาะเดี๋ยวให้น้องจ้อยขึ้นปากซองให้น้องจ้อยไปซื้อให้เลาเนาะแม่ป้า
โทษ อืมแม่นเพราะว่าน้องจ้อยสิขึ้นปักสองเนาะพี่น้อง
อืม
เฮาสิขี่รถถีบขึ้นมื้อนี้กับน้องแพน
โดย
<laughs> ปั่นจักรยาน
และ
คนก็
เอ้ย
สิได้คนสิมา
มาฮอดหน้าฮอดแม่แล่เลยพี่น้อง
มันไปยังบ่มีคนเป็น
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
เอาเลยเอาหน่อยๆเพราะว่าคลิปนี้สิไปต่อกับคลิปสาวลาวตอนนี้แม่แล่ได้เงินแล้วน้องจ้อยเอาออกมาให้แล้ว
ขอบใจหลายๆเด้อป้าอายุมั่นขวัญยืนให้อยู่ดีมีแฮงหายเคราะห์หายเข็ญหายพยาธิโรคา ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ
แน่ วัด
แม่แรกก็ดีใจได้ได้รับแล้ว
หนึ่งพันบาทเลยเนาะ
พันบาทป้าวิไล
ฝากมาไว้ให้แม่แล่
หรือว่าป้านางเนาะฝากมาให้แม่น้องจอยเราอะ
ซื้อขนม <laughs> ได้ได้เบิดทุกคนบ่ได้แต่น้องจ้อยผู้เดียว
ยังเด้อป้านางยังเด้อขาย่องยังบ่ได้เด้อป้านาง
ไอ้ร้อย ไอ้ร้อยเฮาก็บ่ได้นะ เฮาก็บ่ได้
มันได้นอน
ขอบใจหลายๆ
มึงได้ฮะได้เค้กขนาด
มันได้นอน
<laughs> โอเคเนาะพี่น้องไว้พอแล้วละบ่
อวยพรแหละอะไรได้
<laughs> ขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงคือการป้าขอบใจแทนแม่แล่หลายๆขอบใจแทนแม่แล่อีกครั้งเนาะพี่น้อง
เราป้าเราบอกว่าเอาผาไปให้แม่น้องจอยแล้ว
<laughs> น้องจอยบ่ได้เนาะพี่น้องโอเคพี่น้อง
ก็ยังของท้าวโบ้สองพันบาทเนาะแล้วก็ย่าจ้อยเนาะสามพันบาทเพิ่นมาเป็นเจ้าภาพยอดโซฟาอยู่หน้าคงไผ่เนาะก็เดี๋ยวเฮาจังสิเอาไปให้ท้าวโบ้ค่ะเดี๋ยวจักสิอยู่คลิปผู้ใดคลิปบ่าวไว้คือสิคลิปแม่น้องวิ เดี๋ยวสิเป็นตอนเฮาไปย่างไปมอบนี่สิเป็นคลิปบ่าวไว้อินดี้เด้อพี่น้อง
อยู่ทางช่องทางบ่าวไว้อินดี้เนาะอยู่ช่อง
แม่น
YouTube บ่าวไว้อินดี้พี่น้อง
แม่นอยู่ช่อง YouTube บ่าวไว้อินดี้เดี๋ยวเฮาสิขึ้นติ้งให้เนาะพี่น้อง
แม่น
เนาะอันนั้นอยู่ YouTube ของบ่าวไว้อินดี้การย่าจอยนี่ก็เดี๋ยวเฮาเป็นมื้อแลงพู้นแหละเนาะพี่น้องเฮาจั่งสิได้ไปถวาย
อย่าว่าเป็นมื้อแลงคลิปปล่อยมื้อละคลิปพี่น้องเอ้ย
<laughs> ปล่อยมื้อละคลิปเนาะพี่น้อง
<laughs> ยังโดนอยู่
<laughs> เออเออเล่นคลิปย่าจอยนี่เฮาก็สิปล่อยเป็นช่องสาวลาวนี่แหละแต่แต่สิเป็นมื้อใหม่คลิปใหม่เนาะพี่น้องสิเป็นคลิปใหม่ก็รวมทั้งสิ้นทั้งสิ้นก็เป็นที่เยี่ยมห้อยแหล้วเนาะพี่น้องในจำนวนที่ว่าแม่ป้ามาเป็นยอดโซฟาก็ขอขอบพระคุณแม่ป้าหลายๆเด้อที่มาเป็นเจ้าภาพยอดโซฟาเก้าทั้งเก้ายอดเลยเด้อพี่น้องเก้ายอดเก้ายอดเนาะ
อยู่ที่วัดบ้านเฮาวะ
อยู่ที่วัดบ้านนาโมงหอแจกนี่แหละเนาะพี่น้อง
ฮอด อืม
หอแจกพ่วมสางนี่แหละเนาะแม่น
กำลังสร้างนะแต่เฮามีเจ้าภาพยอดโสภาสำเร็จแล้วเนาะ
แม่นอามีเจ้าภาพยอดโซฟาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและก็ถ้าผู้ใดอยากต่อยอดในยอดโซฟาก็ขอเชิญชวนเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่จำกัดเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮา
ผู้ละหาละสิบก็ซอยกั่นพี่น้อง
แม นผู้ละสิบ ซาวบาทก็เอาเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นบุญกุศลเนาะพี่น้องยอดโซฟาถ้าไผได้เฮ็ดได้ทำแล้วก็ถือในทางศาสนาพุทธเฮาก็ถือว่าเป็นบุญกุศลมากมายเนาะพี่น้องสร้างบ่อก่อศาลาเนาะพี่น้องก็ขอขอบพระคุณแม่ป้าหลายๆที่มาเป็นเจ้าภาพในมื้อนี้แล้วก็วัดบ้านนามุงเนาะเนี่ยให้บ่าวไว้อวยพรเอาบ่าวไว้อวยพรให้แม่ป้าแหน่
ก็ขอบคุณอีกเทื่อเด้อขอให้แม่ป้าอยู่ดีมีแรงเนาะแล้วก็
อายุมันคนยืน
อายุมั่นขวัญยืนเนาะ <laughs> ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อแม่ป้า
<laughs>
โรคโควิดก็ขอให้หายเนาะบ่ให้โรคภัยไข้เจ็บมาในคลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพระจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์แหน่เด้อพี่น้องสาวลาวก็สิเมื่อยๆอยากคือว่า
เพิ่นหากะลูกแต่ไข่เด้
เว้า อ่าขอขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่ป้าที่มาอุปถัมภ์ค้ำชูและเป็นเจ้าภาพยอดโซฟาทั้งเก้ายอดในมื้อนี้ก็ขอขอบพระคุณหลายๆบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง